มันนอนคายจนหัวหยอง
ขายดีกันได้กระดอก ขายดีจนหัวยุกหัวยองพี่น้อง
ขายดีจนหัวโยน
เรื่องรักกับบ้า
ของตัวนั้นยังไรอยู่บ้องตัวนั้น
ป้า สองกอง15บ่ได้บ่ล่ะได้นะ
ได้อยู่
ขายขายขาย
สามกองเช้าแล้วจำเก้าแล้ว เอามา มันบ่ได้ยากนะเราขายน่ะสั่งมาโล หางามๆให้แม่ตื้อให้นะกว่าเอา
บ่ยากนะตื่มก็ได้
จะกอง ตื้มนะกว่าล่ะ ตื่นมาเว้ยต้อง
บ่ยากนะตื่มก็ดีนี่
ตื้มหลายเติมเลยล่ะ
โอ้ยสาวพันเนี่ยตื่มลายอีแม่เอ้ย
หายากยากได้สิเจ้า
เอามาจะได้มาซื้อซอยอีก
หน่อไม้นะหายากยากเด้อ
แม่ก็มาซื้อซอยเจ้า
กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดสุขุสุคน กันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนิด Channel เนาะ มื้อนี้กะ มาโกขอนกองคือเก่าเนาะมาขายหน่อไม้ <laughs> มาขายหน่อไม้ แล้วก็ เอาอันพัดเอาพัดเสร็จมาให้ก็จะกินพร้อม
นี่หาได้สิแตกของง่าย
แสบแสบพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
ได้แซ่บๆอ่ะ กินปากบ่ขยะปาก ขยะพ่อขยะปาก
บ่ขยะไปกินมันมีกินนะ
ขนาดเล็กอย่างพี่มันกินของง่าย
กะบ่กิน
บ่กินของง่ายยังไม่ได้น่ะ
ห้ายังกินข้าวสาวบาทเดียวได้ ข้าวสาวขอให้อันเดียวกัน
อันนี้กินของง่ายดิ
นั่นหนีกันนะ
ครีมตัวติดที่เล่นจ่าตัวน่ะ
เทศพัด
ปลาเป็ดตะแพงเฮ็ดตะเปาะอยู่นี่ เฮ็ดตะเปาะอยู่
คือจ่ายจะว่อนด้วยก็โทษเลยครับ
อันนี้ก็หน่อไม้สังไข่หน่อไม้สังไข่หลายๆ
พอบอกจะแก้ของคนทาง โยมันเพียงกระดักกระโดด มาที่แบกคน
โบฟ้าไหวเด้อ
โยมาอุ้ยว่า โยเอาเมื่อไม่ใช่ทุกอย่างว่าไม่อยากกับพูด
ตามที่บ้านว่าบ่ได้
ลบทิมเลยในเด้อเบอร์
มาในกองไงอันนี้ กองหนึ่งสามสองกอง
คือ แบบ สงสัยคือเขาตบใช่เบิ่นแหละ
เออ
ว่าอันโอนเงินค่าโทรศัพท์ล้านหนึ่งว่าจัง หรือเบอร์เขาก็เอาให้หมู่อันซื่อๆหน้าโทรกันว่า
มันแบบไปถือเบอร์กูซะเนาะ
กอง ไม่ทำไม
แม่กันแบบว่าคล้ายๆว่าเขาซุ่มเอานะโทร
เออ
อ่ะมันคือเป็นในนี้เนาะ สบายดีเนี่ย สบายดีเด้อ
โอ้แล้วถือซอยห้าในกัว
สบายดีแน่แหละ สบายดีแน่เจ้าหมู
ขายละไหมเด้อ
ไม่ฮะจะหา แม่นทำไมใหม่ๆนี่แหละแม่
ทำไมบางเศร้า
เดี๋ยวแม่ไปมา
โอ้ ว่าเหวียนให้คู่
สาวว่าทำงาน
คือว่าเหวียนให้
ไม่อันนี้หลาน
กองชิป
เป็นจังซี่
ไม่สั่งให้นะกองชิป
แม่กับลูกซอยกันขายเครื่อง
ขายดีคือเพียง
แม่กับลูกซอยกันขายเครื่อง
แล้ว
แต่เสียเพียงน้ำเหวียด
อ้าวคือบ่เห็นหมาพอตก
จะได้พวกเขียน
หาป้ายมันแหละมันมาโทษนะ
ต้องอีกค่ะ
ของตัวนั้น
ก็ต้องไปเก็บคือ
ของตัวนั้นยังลายอยู่บ้องตัวนั้น
ปล่อยปุ่น
สองกอง15บ่ได้บ่ล่ะ
ได้
ได้นะ
ขายขายขาย
สามกองเช้าแล้วลำเก่าแล้ว
มา มันบ่ได้ยากนะเราขายน่ะสั่งมาโล
หางามๆให้แม่ตื้อให้นะกว่า
ไม่ยากนะตื่นก็ได้
ตื้มนึกว่าล่ะ
ตื่นมาเว้ย
บ่ยากนะตื่มก็ดีนี่
ตื้มร้ายตื้มเลยล่ะ
โอ้ยสาวพันเนี่ยตื่มลายอีเมเอ้ย
หายากยากได้สิเจ้า
จะได้มาชื่อซอยอีก
หน่อไม้นะหายากยากเด้อ
แม่ก็มาซื้อซอยเจ้าเฮ้ย
ไม่สั่งให้เด้บ่ซื้อบ่
เออ
จะนั่งไม่แล้ว
ไม่
คงหาพัน
ต้อง5,000
โดย
ถ้าจะแง่แต่ว่า
จะนั่งก็พากันแย่งใส่น้ำเดียวกัน
บ่รุดบ่ข้ามสองทงก็บ่ได้บ่
บ่ได้
แม่ละว่า
ตัวเขายังเรียนแต่ตัวเฮีย ออกไปเลยพี่น้องเอ้ยหน่อไม้นี่ ต้มกินผู้ที่เสียมาเถอะกันเนาะนอนเนาะตะเปะตะเปะ
เป็นเพียบัตร โอ้ยเอาไปเสีย เบิดจะนอนกับเบิด
เบิดละป้าเอ้ยมันจะสิลงไปหาใหม่
พูนสิเมื่อไรจะเมื่อบาทนี้บ่มีมีงาน
เขายังสิไปหาอยู่
เขาหลยังสิไปหาอยู่สิไปไล่เขาเมื่อไร
งามๆหน่อไม้ นั่งอยู่ดีๆเด้ออย่าพากันออกหนทาง ไปเบิ่งหาดนั่นก่อน ได้ขายจากกล่องหาดนี่นะ <laughs> ได้ขายจากกล่องแหละ
แล้วแต่ขายอยู่ว่าเขาขายไว้แล้ว
เออหาดนี่ก็งามเด้อหน่อไม้นี่พี่น้อง
แต่ กล่องละ10,000 10,000
มันงามจะน้ำไม้
โคตรแข็งงาม
คนความเว้าก็เว้าม่วนม่วน ก็อยากกินบ่อยากก็ยา
<laughs> มีแต่คนแบบมวนๆนะเดี๋ยวนี้
เจ้าคนว่าม่วนม่วน
อ้าวเฮ็ดปวกลงมันมาแต่ไส
<laughs>
เออมันคือออกน้อยเดียวแท้เฮ็ดปวกแดง
ยากบัดอยู่ในน่ะมักออกหลายบ่ม่วนเนาะ
เออ ของกระจานออกเป็นหมู่ใหญ่ๆเนาะแม่ป่า
เห็นบ่เนื้อหัวผู้ตีนผู้น่ะเอาไงโอ้ยมันน่ะพักผู้เด็กกันเด็กกัน
มาเลี้ยงสะอ่อนกระเจ้า เนี่ย หน่อไม้ ซุ่มเปะๆโอ้วนก็ไปตกหน่อไม้ตัวก็เปียก
เอาเห็นบ่ล่างค่ะ
ฝนคือไปตกหน่อไม้ยังเปียกเลย
เบิ่งว่าล่างค่ะนะน้ำหมอกตกใจอะ
แดดอันเสืองหัวแล้วนะ หลังคาหาอันเออก็หน่อไม้ตัวนี้มันก็บ่ออกเนาะ เออออกอยู่แต่ว่าหันบ่หลาย
ออกหัวกินหัว
อันนี้อันนะ
ดึงกินหัวอยู่ในนั้นมันยังโจกกินบ่มันเป็นพันปากมันอยู่นี่ว่ะ
มื้อนั้นให้กินแต่เช้าๆห้องมาแต่เช้ายังกินไปแล้ว ห่อกิน
กิน
งาม
ใหม่ๆ
อยู่ข้างในก็ไปบ่งๆมันแต่เหงาขาวๆมันหัก
ไม่ละ
มันว่ามันจับ
นี่พี่น้องกล้วยนะกล้วยดอนได้เนี่ย <laughs> กล้วยดอน
กล้วยโซกโปรก
<laughs> กล้วยดอนกล้วยแดง
เจ้าก็อัน
น้ำบ่อาบ กล้วยน้ำบ่อาบบ่มีน้ำให้อาบ พิธีนะ
ตอนเอาออกไป
อ้าวเธอจะมาหาฉันไม่ได้นะ <laughs> กล้วยแดงนะ
เสร็จมันเสีย อันนี้อีผู้เสร็จ
<laughs> มันสิเสียใจเลยนั่นกู พี่ค่ะแห้งอะไร ข้าเจ้าลำคาญนะที่ตัวยัวอะไร
หลายคนมันจะโดนมาสะสม
กับนาย โอ้
แบบเลย
ขายดีๆไปเลยนอนอีกแล้วไม่ขากันเลย
นอนกับบ่งาใครหรอบ่ บางงาน
มันนี้บ่มีกบหน่อยนะ
แล้วคนหลัง
ป้าพี่น้องเอ้ย ฝนสีมาแล้วเด้อนี่เด้อ เหมือแห้งเลย โรงงานคนจีนนี่ ได้แง่ๆเลยคือสีแง่ๆเลยน้อยหนึ่ง น่ะแม่นี่นี่ฝนตก ขายดีจนนอน ขายดีจนนอน โอ้ยสิเผารถอีผู้วะฮะ <laughs> มันนอนคายจนหัวหยอง
ขายดีก็ได้กระดอก ขายดีจนหัวยุกหัวหยองพี่น้อง
ขายดีจนหัวหยอง
เรื่องรักกับบ้า ເອີ ເອົາ ຂອບໃຈ.
แซ่บแท้เด้
ໄປຈຸດກັບໄປຫາໃໝ່.
แม่น
ເມື່ອໄດ້ເປົ່າໄປ.
ไปเอาอันมะขามหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าอันน้องสู้ไว้อยู่นี่ ก็แม่อุ้ยมัน <laughs> แม่กันลูก ไปแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่
ว่าสิมาหาเอามะขาม มะขามก็บ่มีจักหมากเพียง มีอยู่ <laughs> หมากสองหมาก
อันนี้ไม่น่ามาไม่ไงน่ะ
ฮอดก็ บ่ดก ปีกายนี่เด้ ความดกมะขาม ว่าสิเอามะขามเมือตำ นี่ข้าวนาเขาเจ้านะงามๆ หาลักมะขาม ก็บ่เชิงว่าลักดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มานำเจ้าของอยู่ เจ้าของน้อยๆ นี่แหละ นาเพิ่น แต่ว่าให้คนอื่นเฮ็ดหั้นนะ ปีกายนี่เด้ โคตรดกมะขามค่ะ ปีนี้หาสิกินบ่มีเลย แบบว่าเขาเจ้าอันบัก อัน เขาเจ้ามาบักเอาไปขายหั้นนะ มันก็เลยแบบ งาแก่ที่มันเคยเป็นหมาก มันก็บ่ได้เป็นเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าบักมันถิ่มแหละ แต่เสียดาย ก็สิเลาะๆ หาเบิ่งเนาะ พอได้กินกับแจ่ว น้ำก็ได้แต่เท่านี้พี่น้องเอ้ย มันก็จะเบิ่งดูดิ นี่ ได้แต่เท่านี้ มันบ่มี มากับสมู ถิ่มน้องสู้ไว้อยู่หั้น ขายหน่อไม้
มันเป็นไม่น่าหรอ
ข้าวนาเขาเจ้าซะมาแดงแท้ น้ำก็บ่มี มีแต่ไฮ่นี่ มันก็ละหว่านปุ๋ยบ่ ข้าวแดงแท้ นี่เป็นแห้งแดงค่ะ อือฮึ สิเก็บผักกะแยงอ่อน หน้าเบิดเลยสิเจาะบ่เฮ็ด บ่มีกบบ่วะ
กบหน่อย เก็บหน่อย
สอง
โอ้ย กระปูนะหอย
ไปเอามะขามเท่านี้มาก็หิวข้าว โอ้ โอ้
หิวบ่หมูบ่
บ่หิวได้นี่ เพิ่นว่าบ่หิว มันสดอยู่ลวกลวก บ่หิวได้นี่
คันว่าหิวจะไปเช็ดได้เลย คำว่าบ่หิว ก็บ่เถียงมันดอกบ่
กินเบิด
บ่
ข้ามไปเลยนี่
อันไหนเนาะ
ข่อยบ่หิวข้าว ข่อยกิน
บ่หิว
ฮะ
ข่อยบ่หิวข้าว ข่อยกินซื่อ
ๆ ก็กินบุ่มบ่ามจนสิเบิด
ความมึงอ่ะ
คนบ่หิวเลยนี่ เป็นตาหน่าย